อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าค่ายนี้เนี่ยเราจะมีการติวทั้งหมด 4 วิชา และเพื่อให้ทุกคนมี energy ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เราจะมีการเก็บคะแนนจากการติวในทุกๆวัน คะแนน 13 อันดับจะอัปเดตตลอดเวลา ซึ่ง กฎข้อเดียวที่มีก็คือ ห้ามขาดติวเด็ดขาด ใครที่ขาดติวจะโดนตัดคะแนน และแน่นอนว่า โอกาสที่จะได้ทุนก็ตกงวบ ทันที <laughs> เดี๋ยวพักเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่านะแต่ละคนนี่มาจากคนละทิศคนละทางเหนือใต้ออกตก เรามาแนะนำตัวให้ครูและเพื่อนๆรู้จักกันหน่อยดีกว่าเนาะ ว่าชื่ออะไรชอบอะไรทำไมถึงอยากได้ทุนนี้อ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อโยครับ นอกจากเลขแล้วเนี่ย ผมก็ชอบพวกการบริหารจัดการครับ อยากเรียนจบ แล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษอีกสัก 4-5 ปี เพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพัฒนาประเทศเราครับ
โอ้ ดีนะดีนะ อ่ะต่อเลยครับ
สวัสดีนะครับ ผมชื่อพริกเกลือนะครับทุกคน ถึงชื่ออาจจะดูโหดแต่ว่าเราใจดีนะทุกคน
สวัสดีทุกคน เราชื่อกอล์ฟนะ ถ้าได้ทุนพ่อเราคงดีใจมากๆ เราแค่อยากจะแบบ make him proud you know.
เราชื่อเพชรนะคะ มาจากมัธยมสตรีตรังค่ะ พอดีว่าแม่หนูเป็นพยาบาลอยู่ที่อเมริกาค่ะ หนูก็เลยอยากที่จะไปอยู่ใกล้ๆแม่แต่ว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อมาลานะครับผม มาจากหาดใหญ่ครับ ส่วนความฝันสูงสุดของผมก็คือ อยากเรียนให้ได้เหมือนไอรอนแมนครับ
จะบินไหวไหมเนี่ยไอรอนแมนอะ
ชื่อแมงปอค่ะ มาจากโรงเรียนแก่นปัญญาจังหวัดขอนแก่น ชอบเรียนหนังสือค่ะ อยากเรียนไปเรื่อยๆ ไม่ได้อยากทำงานอะไรอะค่ะ
อ๋อ นี่ตัวตึงนะ นี่ตัวตึงเลยนะนี่คนนี้นะครับ เห็นว่าปีนี้นี่มีตัวเก่งอยู่ 2-3 คนเลย นะ อีกคนนึงเหมือนจะจากบรมวิทย์ ไหนคนไหนคนไหนคนไหน บรมวิทย์คนไหนลูกนี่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 
ชื่อมาวินครับ มาจากบรมวิทย์ ไม่ได้ชอบหรือถนัดอะไรเป็นพิเศษครับ
แบบ วิชาไหนเกรดดีหรือแบบ ชอบอะไรไหมลูกมีไหมมีไหม
ไม่ได้ถนัดวิชาไหนเป็นพิเศษครับ ผมได้เกรด4ทุกวิชา ทุกเทอม ทุกปี
โอ้เก่งเก่ง <laughs> โอ้เพื่อนเก่งเพื่อนเก่งอ่ะหนูข้างหน้าต่อเลยลูกต่อเลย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 
โอ้ย เชี่ยเพื่อนมึงแม่งเฟี้ยวอ่ะเปิดมาวันแรกศัตรูเพียบเลยว่ะ
งั้นก็นับกูเป็นศัตรูกับมันเลยแล้วกัน กูไม่ใช่เพื่อนมันอะ
เอาละทุกคนเรารู้จักกันครบแล้วเนาะ ต่อไปครูจะทำการทดสอบความรู้พื้นฐานของพวกเราสักหน่อย เป็นคำถามไวๆถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บนะ ถ้าใครมั่นใจก็ยกมือตอบได้เลย โอเคนะพร้อมนะครับทุกคน พร้อมแล้วไปครับ
2ยกกำลัง 1284 ค่ะ
ถูกต้องนี่เก่งมากไปครับ
พายครับ
โอ้โหไม่เบาเหมือนกันเราเก่งมากถูกต้อง ไปครับ
1ส่วน3ตะ
5ครับ
y เท่ากับ-3ส่วน4 x ค่ะ
คอสเซตาค่ะ
ถูกต้องครับต่อไป
สามเหลี่ยมด้านเท่าครับ
ถูกต้อง เก่งจริงๆบรมเวทบรมเวท เอาหน่อยสิลูกยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะเนี่ยแก่นปัญญาเขาตอบเอาตอบเอาแล้วเนี่ยสู้หน่อยสู้หน่อยนะข้อต่อไปนี้ มันจะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งใครตอบได้ครูให้คูณ5คะแนนไปเลย พร้อมแล้วค่อยยกมือตอบเหมือนเดิมพร้อมนะครับ พร้อมแล้วไปครับ เวอ ลองค่อยๆคิดลูกค่อยๆคิดมันมีเทคนิคอยู่มันมีเทคนิคอยู่ ครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ลองดูลองดู เอาเลยครับ
0กับ5/2ครับ
เก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยถูกต้องโอ้โห ไม่เบาแม่ บรมวิทย์นี่เขาเก็บข้อหินเอาไว้ไงสุดยอดสุดยอดไม่เสียแรงนี่เก่งมากเก่งมากคูณ5คะแนนไปเลยนี่
ทำให้คนใกล้ตัวมึงชอบมึงให้ได้ทำให้คนใกล้ตัวทำให้คนใกล้ตัว
เอาวะ ไอ้เบนซ์มันอาจจะพูดถูกก็ได้ ลองดูก่อน
มึง แบ่งโต๊ะกันใช้ปะ
ไม่เป็นไรกูไม่ใช้
มึง ที่มึงนอนแอร์ตกอ่ะ มึงเอาผ้าห่มกูไปใช้ปะไอ้อันเนี้ยกูเอาไอ้ผ้าห่มหนึ่งมา
กูไม่หนาว
มึงแชมพูกูอ่ะกูเอาแชมพูมาหลายอันเลยเว้ย
กูไม่เอา
ทำไงมันชอบอ่ะ แค่อยู่ด้วยกันให้รอดยังยากเลย ไอ้เบนซ์กูว่ามันไม่ work แล้วว่ะภารกิจของหมอดูเหี้ยอะไรมึงอะไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่น่าคบสุดๆเลยให้กูไปสนิทกับมันเนี่ยนะกูสนิทกับหมาดีกว่าอัธยาศัยก็ไม่ดีมารยาทก็ไม่มีแล้วนี่แม่งจะเป่าผมจนถึงเช้าเลยไงวะผมมึงยาวถึงกลางหลังแล้วมั้งไอ้ควาย
กูถาม ว่าปิดไฟเลยได้ไหม กูจะนอนแล้ว
เออปิดไฟเลย
คนที่มึงต้องให้มันมาชอบมึงเนี่ยไอ้มาวินเหรอ
ก็น่าน่ะดิจะเป็นไม่ได้เหรอวะพวกมันอยากรู้เรื่องไอ้มาวินกันอะไปกินข้าวกันปะ
ยังไงแกก็ต้องไปสืบมาให้ได้ว่าเพื่อนแกติวยังไงฝึกทำโจทย์ของอะไร
ภารกิจที่หมอดูมึงให้ไว้อะถึงไหนแล้ว
ไม่ไปคุยกับมันอะมันชอบมึงได้ไง
ตอนกลางวันเห็นพยายามชวนคุยคุยเด็กแล้วเดี๋ยวกูบอกว่าที่กูใส่หูฟังตลอดเนี่ยกูฟังอะไร
เธอจงได้ยินได้ยินได้มนต์สะกดให้เธอจงฟังท่องคาถาให้เธอคิดถึงกัน
เธอจะไม่ลืมไม่ลืมพยายามเท่าไรก็ไม่มีทางจะฟื้น จงรักจงหลง
จะใช้เวทมนต์ทำให้เธอสนใจ
จงรักจงหลง
ด้วยเล่ห์ด้วยกลก็จะคว้าเธอมา Make you mine แม้เธอต้องใช้คาถา ท่องในใจไว้ว่า
Abracadabra Abracadabra Abracadabra
ให้เธอรักเธอหลงแค่ฉันเท่านั้น
Abracadabra.